สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับมื้อนี้ก็ออก มาตัดหญ้าพี่น้องมาย่างเลาะนาครับ ก็ตัดไปแล้วครับ ตัดได้บ่ได้พอ เกือบ2 อาทิตย์ดอกครับ ขึ้นเร็วครับหญ้าครับเพิ่งตัดไปนะครับได้2 อาทิตย์นั่นแหละ แต่ว่าก็สิมาตัดออกอีกครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับฝนตกเกือบซุมื้อครับ ตกลิ้นตกคอย นะครับ ก็ต้องมาพยายาม ทำความสะอาดแปลงออกให้มันได้ เพราะว่าก็ นกหนูปูปีกแมลงก็สิมาอาศัยอยู่เนาะให้มันหกมันชื้นเนาะก็พยายาม เคลียร์ให้มันแปลนนะครับ ให้หน้าดินมันถืกลมแน่เนาะ ตัดออกนะครับ ก็เป็นปุ๋ย นะครับย่อยไปนำกันแท้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาหลักๆก็สิมาอัปเดตนะครับ กับข้าวญี่ปุ่นนะครับ ที่มีชื่อสายพันธุ์ว่าโคชิฮิคาริครับพี่น้องครับ ก็มีหม่องสามแน่ครับหม่องไดดอนเหลืองๆกับสามเพราะว่าหลังจากที่สู้เนาะ กับเพลี้ยไฟไปนะครับ เขาก็กำลังฟื้นโตอยู่พี่น้อง คืนแล้วแต่ก่อนนี่จะ เปื่อยหม่องใดน้ำขังสูงๆนี่จะเปื่อยเลยครับ แต่ว่าโดยปกติก็เคยเฮ็ดอยู่ครับ มันก็จะบ่เป็นหยัง แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าเฮ็ดยากอยู่เพลี้ยไฟลงก็จะเป็นอาการปลายใบใหม่ปลายใบแดงๆอ่ะพี่น้องนะก็สิให้เห็นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ตัวนี้ มียารักษานะครับ มียารักษาเนี่ยครับกำลังฟื้นโตครับนี่ ตัวเนี้ยครับพี่น้องนี่จังสี่ปลายใบใหม่ใบใหม่จังสี่นี่พี่น้องนี่ ก็คือ ปลายใบใหม่ มันจะเป็นอาการของเพลี้ยไฟลงตั้งแต่ตอนปักดำใหม่ๆนี่พี่น้อง มันกำลังฟื้นโตนี่ อันนี้ก็คือยอดที่เขาถอดออกมาใหม่แล้วก็คือ บ่มีปัญหาแล้วนะครับ จาก เกษตรเบียร์เนาะแนะนำนะครับ กลุ่ม ยานะครับก็สิมีหลายตัวด้วยพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่นเชี่ยวชาญอีหลีเนาะ เฮ็ดให้มันตรงจุดเนาะนี่จังซี่มัน นั่นแตกกอบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันลงแฮงมันลงแฮงอันนี้ก็กำลังฟื้นตัวครับกำลังฟื้นตัวน้ำกำลังใส หันน้ำใสจังซี่โอกาสเขาสิฟื้นตัวก็ง่ายขึ้นแล้วครับน้ำใสก็คือ ดินอยู่โตเนาะ นี่ครับก็สิเป็นประมาณนี้หม่องใดที่ มันอยู่โน้นๆตั้งแต่รอบแรกเนาะพี่น้อง มันฟื้นตัวได้เร็ว มันก็แตกกอแล้วนะครับ นี่จังซี่ ของจังซี่มันติดมันแตกกอ แล้วก็คือ ปัจจัยหลักสำคัญของเพลี้ยไฟก็คือน้ำนะครับหาน้ำหลายก็จะเป็นปัญหาอยู่ แต่ว่า หม่องโน้นๆหม่องใดก็มันก็บ่เรียกเด้พี่น้อง น้ำบ่น้ำมันก็ลงหมดคือกันนะครับ นี่ของจังซี่ก็โน้นๆคือกันอยู่น้ำท่วมแน่บ่ท่วมแน่ แต่ว่าพยายาม ย่างเลาะนะเด้อพี่น้องเกษตรกรเขาพยายาม มันเลาะนะครับ มันเลาะแปลงนะครับ เขาเห็น นะครับ ซ้ำเขาเห็นเขาก็สิได้แก้ไขปัญหาทันท่วงทีนะครับ พี่น้อง มัน เห็นตอนมันสายแล้วมันก็แก้ไขยากเนาะ มันแก้ไขตรงต้นปลายทางแล้วมันก็สิเกิดปัญหากับต้นข้าวกับเฮากับผลผลิตเฮา มันก็สิน้อยลงนะครับ แต่ว่าก็พยายามนะครับ ซึ่งแปลงนั้นก็สามเกือบหมดกล้าหลายเติบอยู่ เนาะเพราะว่าหยังเพราะมันลงแฮงดีปีนี้ก็ที่ว่าเฮ็ดนายากแต่ว่าก็เฮ็ดเอาพี่น้องอดสาเฮ็ดเอาอะเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับพี่น้องครับสุกูสุคนครับอันนี้ก็สิพามาชมบรรยากาศครับเอาคาดว่า 1-2 สัปดาห์หลังจากนี้นะจะ ฟื้นตัวแล้วกันนะจะถอดยอดไม้เป็นใบเลี้ยวเสียพี่น้องอันนี้คือเขาถอดยอดไม้แล้ว เรียบร้อยเคี้ยวปุ๋ยแล้วนะครับแบบนี้ ก็คือน่าจะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับในกระบวนการของเขาก็คือสู่ จาก เพลี้ยไฟได้แล้วก็คือต่อไปก็ เป็นการเตรียมใส่น้ำ คุ้มน้ำใส่ปุ๋ยนะครับเราใส่ปุ๋ยก็สิเอาน้ำออกนะครับ ก็คาดว่าสัปดาห์หน้าสิเอาน้ำออกแล้วก็เติมปุ๋ยนะครับ รอบที่2นะครับรอบที่แรกใส่ไปแล้วว่ากินเลยเพราะว่าเพลี้ยไฟลงอ่ะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับสู้ไปนะครับบ่เจ็บอยู่กุลบ่เจ็บบ่จนสุขุสุขคนสวัสดีครับ